ใครบอกให้ทำแบบนี้ โดยไม่ขออนุญาตจากผู้ใหญ่ ใครบอกให้เดินไปไหนมาไหน ตามใจชอบกันฮะ พวกเด็กๆนี่มัน
เฮือกสบตากันแล้ว ทำไมหัวหน้ากิลถึงมาอยู่ตรงนี้ อะสมาร์ทวอช
มาริเคียนเพ่นไปแล้วสินะ ยังหนีเร็วเหมือนเดิมเลยนะ จิ ปล่อยครับ ปล่อย กีดัน นายรับมือคนเดียวไม่ไหวหรอก ตั้งสติหน่อย ฉันจะฆ่าแก มาริเคียน เฮ้อ
หัวหน้ากิลแข็งแกร่งสุดยอดของสุดยอด แต่ต้องหนีแล้ว
ฮันกลู
หัวหน้ากิล
ไม่ใช่ว่ากลับบ้านกับผู้ปกครองยุนไปแล้วเหรอ ที่นี่เป็นบ้านหรือไง
แบบนี้ต้องโดนดุใช่ไหม
ฮันกลู การทำอะไรตามใจโดยที่ไม่บอกใครแบบนี้มันดีหรือไง
ไม่ดี แต่ว่า กรูผิดเองค่ะ
แล้วบาดเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เจ็บตรงไหนเลย
ไม่ได้ซ่อนเพราะกลัวโดนดุใช่ไหม
ไม่เจ็บจริงๆค่ะ กอดหน่อย
เฮ้อ
กอดแล้ว ฮิฮิ แต่รอพี่ดันล่ะคะ เจ็บอยู่เหรอ
ดันนะ เขาเจ็บปวดที่ใจต่างหาก
พี่ดันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆตั้งแต่เจอมาริเคียพี่ดันก็ดูเปลี่ยนไป มาริเคียอาจจะใช้ skill บางอย่างก็ได้ มาริเคียน มาริเคียน ฮะ พบเหตุรอยแตกของ dungeon ในบ้านเดี่ยวที่จูมุนจิน พบผู้เสียชีวิตเป็นชายวัย 40 ปี กิโมซา ลูกชายเป็นนักเรียนมัธยมต้นรอดชีวิต พี่ดันต้องการต่อสู้กับมาริเคียนที่ฆ่าครอบครัวของเขาสินะ แต่มาริเคียนกลับไม่สะทกสะท้านเลย หรือเพราะมันมีพลังป้องกันสูง ถ้าพลังป้องกันของมาริเคียนลดลงแล้วก็ การโจมตีของพี่ดันจะได้ผลไหมนะ
กำลังคำนวณแต้มกตัญญู เงื่อนไขสำเร็จ ปลดล็อกฟังก์ชันเสริมพลังแล้ว แต้มกตัญญูที่ต้องใช้ 500 แต้ม
เสริมพลังที่หนีบเป็ดของกรูจะหลุดจากสภาพเสียหายได้ไหมนะ ถ้าอย่างนั้นบางทีอาจจะทำให้มาริเคียนติด debuff ก็ได้ เอาละเสริมพลัง
อัปเกรดสำเร็จ ที่หนีบเป็ดแสบจี๊ดแห่งเมฟิสโต ปัจจุบันใช้งานได้
ใช้งานได้ จากสภาพเสียหายไม่ได้กลายเป็นปกติ แต่ใช้งานได้เนี่ยนะ
ฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ถูกเปิดใช้งาน คำสั่งสมบูรณ์ มีโอกาสเล็กน้อยที่การโจมตีจะเพิกเฉยต่อค่าต้านทาน debuff ของเป้าหมาย
เพิกเฉยค่าต้านทาน debuff ถ้าเป็นแบบนี้กรูจะใช้ debuff ได้เหรอ <laughs> คิดว่าจะหลบ debuff ของกูไปได้ตลอดชีวิตหรือไง อยากเห็นท่าทางตกใจของมันจังเลย สักวันหนึ่งกรูจะได้โชว์พลังของราชาผู้ไร้เทียมทานให้ทุกคนได้เห็น คิกคิกคิกเหตุผลที่ไม่ควรประเมินกรูต่ำไป รูปร่างบึกบึนกำยำล่ำสัน มีคนโทรมา
ฮันกรูอยู่ที่บ้านเป็นอย่างดีเลยใช่ไหม
ค่ะ อยู่อย่างดีสุดๆเลยค่ะ
วันนี้คุณป้าแม่บ้านจะกลับช้าหน่อยนะ ถ้าอยากได้อะไรก็บอกมาได้เลย
แต่ว่าหัวหน้ากิวคะลาพี่ดันล่ะ เขาโอเคไหมคะ
ก็ต้องดีขึ้นละ
ตอนนี้ยังไม่โอเคหรอคะ ทำไมล่ะ
ก็เพราะเขาทำตัวเหมือนออนจูริมนะสิ
เอ๋หมายความว่ายังไง หมายความว่าตอนนี้พี่ดันอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตขั้นสุดงั้นเหรอ?